เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ จังหวัดฉะเชิงเทรา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิวิมลสุทธิสาร รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น คุณศุภศรยินดีสุข ผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษา สำนักงานอธิการบดีและบุคลากรในสังกัดกองพัฒนานักศึกษา ได้นำคณะกรรมการสภานักศึกษาในภาคปกติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมในโครงการประชุมสัมมนาสมาพันธ์นักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศในครั้งที่ สิบหก ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุม สำหรับการประชุมในครั้งนี้มีผู้แทนจากสภานักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศกว่า ห้าร้อย คน เข้าร่วมการประชุม โดยภายหลังเสร็จสิ้นการจัดงานผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการทำงานด้านกิจการนักศึกษา เกิดการสร้างเครือข่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่ง ผู้ร่วมกิจกรรมได้รับการพัฒนาทักษะ soft skill ที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และได้รับการพัฒนาทักษะนักศึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม โดยได้รับเกียรติจากพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด สำหรับการประชุมในครั้งนี้มีกำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา สาม วัน คือระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรูปแบบของการบรรยายและการจัดกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ รวมถึงการจัดกิจกรรมจิตอาสา ราชภัฏรวมใจรักสิ่งแวดล้อม โอกาสนี้ได้จัดให้มีการประชุมเรื่องแนวทางในการพัฒนากิจกรรมนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศและวิศวกรสังคมในครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อหารือร่วมกันในการพิจารณาหาแนวทางในการพัฒนากิจกรรมนักศึกษาและวิศวกรสังคม โดยได้รับเกียรติจากพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมด้วย